ทำไมต้องให้สุริยะมาดูอ่ะคุมเรื่อง ยาเสพติดอ่ะ
ก็สุริยะมาจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่เอาสมศักดิ์มาขึ้นตรงไง
อ๋อ
ก็เป็นกลุ่มเดียวกันฉะนั้นสมศักดิ์เพิ่งไปดู เรื่องของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปราบปรามยาเสพติดอยู่แล้วก็เลยต้องเอามาขึ้นตรงต่อกลุ่มเดียวกันในทางการเมือง
อ๋อ
ก็เป็นกลุ่มปราบปรามยาเสพติด
อืม
นี่ปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยตอนนี้ก็มันเป็นประเด็นอยู่ไงว่าไอ้รัฐบาลมันถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ไม่เด็ดขาดเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ยุคคุณทักษิณ
จะให้ค่าตัดตอนเลยเหรอ
มันไม่ถึงขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าตัวนี้ยาเสพติดมันทุกหมู่บ้านจริงเยอะมาก
อืม
แล้วพอช่วงที่รัฐบาลนี้เป็นประกาศเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลคนผมว่าส่วนหนึ่งนั้นในด้านสังคมนะ
อืม ส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าผมเคยคุยกับบางคนนะบอกกูอยากให้ทักษิณอยากได้เพื่อไทยอ่ะอย่างน้อยกลับมาแล้วยาเสพติดจะหายไปเขาเชื่อแบบนี้นะบางคนอ่ะ
ก็นี่9 เดือนแล้วยังไม่หาย
ใช่ไหม
มันยังไม่หายแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักกว่าเดิมอีก
คือเหมือนเพื่อไทยเนี่ยกำลังสับสนเลยหรือเปล่านโยบายอะไรหลายๆอย่างก็ไม่สำเร็จสักอย่างค้างคาทำให้มันสำเร็จสักเรื่องดีไหมดูเหมือนเรื่องนี้จะทำให้สำเร็จป่ะ
คือจริงๆแม่รัฐบาลเนี่ยมันต้องทำสำเร็จทุกเรื่องนะ
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าคนมันแบ่งหน้าที่กันทำ
อืม
มันมีกลไกที่จะต้องทำอยู่แล้วอย่างยาเสพติดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งมีรัฐมนตรีมีอะไรต่างๆที่เขาจะเป็นฝ่ายดูแลรับผิดชอบนะไม่ใช่ว่า พอทำอันนี้แล้วไม่ทำอันอื่น
อืม
<laughs> คืออันนี้มันเป็นนโยบายที่สำคัญ
อืม
แต่ปรากฏว่ามันเป็นการสื่อสารผิดนะตอนที่ช่วงคุณหมอชลน่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพอไปแก้มา
อืม
ในเรื่องของ คือเจตนาเนี่ยคือผู้เสพเนี่ยเป็นผู้ป่วยพอผู้เสพเป็นผู้ป่วยปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่าพอกำหนดว่าผู้เสพเนี่ยเอากี่เม็ดดีถึงจะเป็นผู้เสพ
อืม
ปรากฏว่าไปสื่อสารเรื่อง5เม็ดขึ้นมา
อืม
ก็กลายเป็นว่า5เม็ดพอ5เม็ดมันถูกโจมตีสิ
อืม
เดิมเนี่ยเม็ดเดียวเนี่ยถ้าเสพก็คือ ยาเสพติดก็คือตักถืออยู่ครอบครองอยู่ก็ผิดไงแต่พอเป็น5เม็ดปั๊บเนี่ย
อืม
มันก็ดูเหมือนว่าโอ้มันจะเพิ่มปริมาณแล้ว
อืม
โอ้ยพวกหัวใสพวกยาเสพติดทั้งหลายเนี่ยก็พก5เม็ด5เม็ด5เม็ดไง
อืม
อ้างเป็นเสพหมดไงเพราะเสพมันไม่ต้องถูกจับไง
ดูเหมือน ดูเหมือนหย่อนยานนะให้5 เม็ดอ่ะ
ก็ยิ่งเพิ่มไงยิ่งเพิ่มไงผู้ค้ารายย่อยเพิ่มไง
เออ คือตอนนั้นเนี่ยผมคิดนะที่สื่อสารผิดหรือสื่อสารไม่ผิดเนี่ยไม่รู้นะแต่ผมฟังนะให้มันคล้ายๆกับนโยบายต่างประเทศบางประเทศที่บอกว่าถ้าไม่เกินกี่กรัมไม่เกินกี่เม็ดอย่างเงี้ยนะ จับบำบัดให้หมดนะแต่ปัญหาเนี่ยปัญหาคือสถานที่บำบัด นะกับสถานที่จับคุกอ่ะพูดง่ายๆเออ มันเป็นปัญหาอย่างนี้แล้วนี่คือเป็นปัญหาที่จะต้องมาทบทวนกันใหม่จนมีแนวทางใหม่ป่ะพี่
คือจริงๆนะมันอย่างนี้พอเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่หมอชลน่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาละหมายถึงว่าทั้งกระทรวงสาธารณสุขนะถึงพอสลับมาเป็นคุณ
อืม
สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็นโยบายเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเศรษฐาเองก็ต้องมาเคี่ยวเข็นใหม่ เนาะก็คืออาจจะมีการสื่อสารกันใหม่ปรับมาใหม่ว่าเฮ้ยเม็ดเดียวก็เป็นยาเสพติดคือจริงๆตามกฎหมายเนี่ยเม็ดเดียวก็เป็นยาเสพติดอยู่แล้วเพราะเป็นสารเสพติดแต่มันมีการอารมณ์อร่วยว่าถ้าเม็ดเดียวเนี่ยเป็นผู้เสพเนี่ย
อืม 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 อืม
มันต้องเอาไปบำบัด
อืม
แต่ว่าพอไปพูดถึง5เม็ดมันก็คนเข้าใจว่า5เม็ด5เม็ด5เม็ดทีนี้พอคุณเศรษฐาเนี่ย ก็เข้ามากวดขันใหม่นะกล่าวว่าเพราะว่าเสียงวิจารณ์เยอะนี่
อืม
ยาเสพติดไม่ได้ลดลง
อืม
แม้มีการจับกุมกันมหาศาลโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ
อืม
แต่ว่าการบำบัดมันยังไม่เป็นเหตุเป็นผลยังไม่
อืม
สอดคล้องแม้ว่าคุณหมอชลน่านบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขได้บำบัดไปเยอะแล้วอะไรแล้วแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆมันเยอะคนเนี่ยยังก่อเหตุรายวันจากยาบ้าเนี่ยมันเต็มพื้นที่เลยเยอะมากยาบ้าก็ยังไม่ลด นี่คือเป็นปัญหารัฐบาลต้องทำให้ได้ไม่อย่างนั้นนโยบายของเพื่อไทยเนี่ยซึ่งมีความ คาดหวังของเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหา นั้นในการมาจะแก้1เม็ดนะตอนนี้จะปรับมาให้ออกระเบียบใหม่กระทรวงสาธารณสุขปรับมา1เม็ด พ่วงไปถึงว่ากัญชาเองอาจจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในบัญชียาเสพติดอีกเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นที่มีคนพูดคุยกันเยอะทีนี้เนี่ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะไอ้เรื่อง ยาบ้าเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยก็ได้สั่งกำชับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเลยนะสั่งรัฐมนตรีสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยว่าให้กองทัพเนี่ย จะต้องไปหาพื้นที่ในการที่จะบำบัดยาเสพติดด้วยแล้วก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปราบปรามยาเสพติดทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจนะอะไรต่างๆเนี่ย ดำเนินการ จับกุมกวดขันเรื่องยาเสพติดให้เด็ดขาดขึ้นนะสั่งเลย90วันเลยนะ ต้องมีรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้น แต่ว่าเอาตอนนี้นะพอ90วันปั๊บมีการแก้มาเหลือ1เม็ดนะพอสื่อสารออกไป1เม็ดต่อไปเนี่ยยาเสพติดก็จะเป็น1เม็ดแล้ว ทีนี้พอเป็น1เม็ดแล้ว ไง ก็มันอยู่ที่ว่าจับจริงไหม ตำรวจตอนนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องการจับกุมยาเสพติดเพราะว่าการจับกุมแล้วเนี่ยถ้าจับกุมแล้วเนี่ยเอาไปบำบัดไม่มีที่บำบัดเนี่ยจับไปอาทิตย์2อาทิตย์ ก็ปล่อยกลับมา เพราะเป็นผู้เสพถูกไหมพอผู้เสพเป็นผู้ป่วยก็ต้องปล่อยกลับพอปล่อยกลับมา
อืม
ตำรวจก็รู้สึกว่ามันจับไปแล้วไม่มีประโยชน์ แล้วขณะเดียวกันการจับกุมของตำรวจตอนหลังเนี่ยมันมีพรบอุ้มหายเข้ามา มันก็ต้องไปเชิญทุกฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรต่างๆตำรวจถือเป็นภาระ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรบอุ้มหายเนี่ยมันเกี่ยวอะไรด้วย
ก็พรบอุ้มหายคือหมายความว่าถ้าคุณจับกุมปั๊บเนี่ยจะต้องมีแจ้งฝ่ายปกครองนะ
อ่า อืม
ฝ่ายอื่นต่างๆที่เกี่ยวข้องมาร่วมด้วย
ก็
ต้องมาบันทึกนะว่าไม่ให้อุ้มไปเช่นสมมติจับแล้วต้องมีกล้องมาบันทึกเลยสร้างความยุ่งยากตำรวจเนี่ยหลังๆคดีที่เล็กๆน้อยๆนะ
อ่า
ตำรวจไม่จับ
อืมพูดได้ง่ายคือพรบอุ้มหายเนี่ยกลับกลายว่าเป็นอุปสรรคในการแก้ปัญหายาเสพติดไปอย่างซะงั้น
ก็มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
อืม ไม่ได้โทษนะแต่ว่ามันในทางเทคนิคแล้วอ่ะมันเป็นปัญหา
ไม่ได้โทษไม่โทษมันเป็นส่วนหนึ่ง แม้พูดไปได้ตำรวจก็จะบอกว่าเอ้ยไม่จริงอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า
อ่า
ชาวบ้านเขาพูดกัน
อืมอืมอืม
นะคนพูดก็พูดกันพอมีพรบอุ้มหายมาเนี่ยการจับกุมคุมขังเนี่ยการจับกุมไม่ว่าคดีอะไรต่างๆมันต้องมีการทำบันทึกมันขั้นตอนมันยุ่งยากขึ้นตำรวจก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นปัญหา
อืม
ถ้าเป็นคดีเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่อะไรเลยอย่างทำนองเนี้ย
แต่นี้หลังจากนี้ก็คือถ้าบูรณาการกันนะตั้งคณะกรรมการเนี้ยมีคุณสุริยะ
ครับ
เป็นหัวหอกนะ
คือคุณสุริยะเนี่ยได้เป็นคณะกรรมการ
ก็คือ
ประธานคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูยาเสพติดนั่นหมายความว่าคุณสุริยะเนี่ยจะต้องไปดูเรื่องของ
อ่า
บำบัดยาเสพติด
ดูสถานที่กลาโหม ดูเจ้าหน้าที่บำบัดของสาธารณสุขสาธารณสุขจะต้องส่งเจ้าหน้าที่มานะฮะ
ครับ ต้องส่งดิ
พอเหรอควรจะพอ
คือผมว่าอย่างนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนมาแหละ
เพราะว่าสิ่งปัญหาทุกวันเรื่องนี้
ต้องมี เอาว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้มันเอางี้ก่อนตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขทำอยู่
อ่า
เรื่องบำบัดนะยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าทำแล้วมันไม่ทั้งประเทศมันไม่อะไรต่างๆเพียงแต่ว่าถ้ามีหน่วยงานอื่นเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
มันจะดูมีประสิทธิภาพขึ้นโดยเฉพาะที่เขาเล็งไว้คือค่ายทหาร
สถานที่นะ
คือถ้าเป็นพวกเสพพวกอะไรต่างๆเนี่ยเอาทหารเลยทหารเลยตรงนี้เห็นไหมบางทีวัยรุ่นที่มัน
อ่า
ซ่าๆหน่อยอะไรหน่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะขู่ไว้ว่าเอาไปฝึกทหารไหมเอาไปทำอะไรทหารไหมอะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าที่ผ่านมาในคุณจุลจินหาไม่ได้เพราะ
อ่า อ่า อืม
เท่าที่ฟังดูนะทางกองทัพเองอ่ะก็บอกว่ากำลังพลของเขาก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่าประเด็นสำคัญผมว่าเรื่องงบประมาณมากกว่า
อืม อืม อ่า
คือทหารเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขามีค่ายมีอะไรต่างๆแต่ต้องหางบประมาณไปให้เขาดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ต้องบูรณาการยาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทหารเนี่ยกองทัพเนี่ยพูดแปลกๆก็คือบอกว่ากองทัพก็มีคนติดยาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เขาไม่พูดเดี๋ยวเงี้ยอันนี้ภายในอ่ะคุณต้องนะจะไปพูด
แล้ว ภายใน ไม่เป็นไรเรื่องออกไปภายนอกแล้ว
<laughs> คือจริงๆเรื่องเนี้ย
เออ เออ
มันได้ยินกันภายใน
อ่าอ่า
นะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวทหารก็ปฏิเสธว่าเฮ้ยมันไม่มี
อ่าอ่า
มันมีบ้างนิดๆหน่อยๆธรรมศาสตร์ที่เป็นข่าวจริงๆแต่ว่าภายในที่เราฟังมาที่มีการพูดกันว่า
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ลำบากเหมือนกันเพราะ
อืม
หนึ่งงบประมาณก็ไม่เพียงพออะไรต่างๆคือปัญหาว่าขาดสถานที่ในการที่จะเอาไปบำบัดนะครับเพราะว่า
อืม ดูเหมือนไม่ขาดสถานที่ดูเหมือนขาดเงินมากกว่า คือเหมือนแบบแต่ละหน่วยงานนี่ต้องการเงินใช่ไหมรัฐบาลเนี่ยมีเจ้าภาพมีเจ้าหน้าที่แล้วนะหรือผมว่าเรื่องเงินเนี่ยแหละแกจะลงตัวกันเหรอ
จะ ใช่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 คือผมว่าเรื่องเงินสำคัญ
เออ
นะต้องเพิ่มงบประมาณลงไปถ้าจะแก้ปัญหาบำบัดผู้ติดยาเสพติดเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าต้องทำจริงจังเพราะไม่ถ้าปล่อยให้กระทรวงสาธารณสุขทำไปเอาไปเข้าโรงพยาบาลเอาไปฉีดยาอย่าให้หายมันคลั่งอย่างเงี้ยเห็นไหม
ต้อง เออเออ
เวลาคลั่งเนี่ยนะ ไม่ได้รู้สึกว่า เอาไปบำบัดนะ
อืม
กลับมาเนี่ยนะพอฉีดได้หายคลั่งอะไรต่างๆไปรักษาไว้พอไปสงบจิตใจปั๊บก็ปล่อยกลับมาก็มาถึงก็เข้าบริเวณเดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆคนก็เป็นอีกฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้
อืม อืม
ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพจริงๆนะ ค่ายทหารสำคัญ
เอาไปฝึกเป็นทหารไปเลย
มันจะดูยังไงอยู่นะ
<laughs> มันจะดูยังไง
แต่ว่าผมว่านะผู้ปกครองนะเอาพูดตรงๆนะถ้าเป็นเยาวชนที่ติดนะ
เออ อืม
ผู้ปกครองที่ติดเนี่ยเขาอยากให้ลูกเนี่ยไปบำบัดทั้งนั้น
อืมอืม
แต่ว่า ค่ายในการบำบัดก็ดีผู้มาบำบัดก็ดีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่รัฐบาลนี้เข้ามานะ ที่ประกาศเป็นอะไรยังไม่จริงจังในการที่จะดำเนินการ
อืม
มันมีแต่ภาพของความรุนแรงที่มีปัญหาทางด้านยาเสพติดมันไม่ได้มีในเรื่องของ ว่า เอ๊ะ ไปบำบัดมาแล้วกลับมาแล้วเป็นคนดีทำอะไรยังไงต่างๆภาพเหล่านี้มันยังออกมาน้อยงั้นความร่วมมือก็ดีการจัดการก็ดีความเด็ดขาดก็ดีต่างๆมันเลยยังไม่เกิดมันก็เลยกลายเป็นว่านี่คือเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลนะในเรื่องของการที่จะ ปราบปรามยาเสพติด นะครับซึ่งตอนนี้ มีเยอะมากชาวบ้านบ่นทุกวันยังเลยทำไม่ได้เลยเต็มไปหมดเลย จับไปก็มีปัญหา
ผมคุยกับบริการไม่บอกเลยแล้วกันว่าเป็นส่วนไหนบริการขนส่งสาธารณะบางคนก็แล้วกันบอก
ครับ
เฮ้ยพี่ไม่กินกระทิงแดงกันแล้วเหรอบางคนก็กินกระท่อม
อืม อ่า
กระท่อมบางคนบอก กระท่อมมันแพง
อืม
ยาบ้าถูกกว่า
<laughs> จริง
กินครึ่งเม็ดถามว่ารัฐบาลจะทำยังไงถือครึ่งเม็ด
อืม
จะต้องบำบัดป่ะ
เนี่ย
เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือ ตอนนี้ก็พยายามแล้วไง
เออ
จะแก้เลยครึ่งเม็ดก็ถือว่าเป็นยาเสพติดแล้ว
เออ
จะไปแก้ระเบียบมาใหม่ให้มันชัดขึ้นว่าจะถือเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อืม อืม
จะ1/4 1 ส่วนนะอะไรต่างๆนี่คือยาเสพติดแล้ว
อืม
พอเป็นยาเสพติดแล้วเนี่ย แน่นอนว่าต้องดูพฤติการแล้วว่าเอ้ย เอามาเสพใช่ไหมถ้าเสพก็อาจจะเอาไปบำบัดป่วยขนาดไหนก็เอาไปบำบัดแต่ถ้ามีพฤติการการค้า
อืม
ก็แน่นอนว่าผิดกฎหมายดำเนินคดีอันเนี้ยถ้าสื่อสารไปชัดๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็มันจะมีโอกาสในการที่จะทำให้การปราบปรามยาเสพติดมีการบรรเทาเบาลงก็ได้นะ
ผมฟังนะเรื่องนี้นะ เดี๋ยวจะย้อนเข้าสมัยทักษิณแล้วมาถามพี่นอบด้วยผมฟังนะ
ครับ
ไอ้แผนการเนี้ยมันมีช่องโหว่อยู่อย่างแรกเลยนะเรื่องเงินที่เราคุยใช่ไหม
ครับ
สองประสานงานนี่ดูจะไว้เข้าขากันแน่นอนเลยเดี๋ยวกองทัพต้องแบบอะไรอีกนะเรียกร้องอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่โทษกองทัพหรอกเพราะว่ากองทัพเขามีหน้าที่อย่างนี้แล้วไปให้เขาทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มัน work เหรอยังไม่ถามจริงอีกเรื่องหนึ่งนะช่องโหว่เรื่องต่างประเทศนะผมพูดในฐานะข่าวต่างประเทศนะ ยาบ้ามันมาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะ ในพม่านะในเป็นส่วนใหญ่นะในประเทศบางประเทศเพื่อนบ้านเรานะ ถ้ารัฐบาลเนี้ย ปล่อยช่องโหว่เนี่ยก็คือแบบจับในประเทศแล้วไม่อุดที่มันไหลเข้ามาอย่างเช่นในเมียนมาในพม่าเนี่ย แก้เท่าไหร่ก็ไม่ตกหรอกใช่ไหมคุณก็บำบัดไปสิบำบัดไปเรื่อยเพราะว่าประชาชนเราเป็นทาสยาเสพติดเป็นเหยื่อ
อืม
ไม่กำจัดต้นต่อในพวกชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มเงี้ยรัฐบาลก็ต้องผลักดันเรื่องนี้ด้วย ไหนคุณทักษิณก็อยากจะเดินสายเรื่องต่างประเทศแล้วก็ทำเรื่องนี้สิสมัยก่อนก็เดินสายนี่ใช่ไหม
คือยาเสพติดเนี่ยมันต้องแก้ครบวงจรอยู่แล้ว
อืม
อย่างที่บอกอะมันต้องตัดทุกที่นะไม่ถึงว่าตั้งทหารตำรวจอะไรต่างๆต้องเกี่ยวข้องมาก็คือเอามาช่วยกันเขาเรียกว่าบูรณาการนั่นแหละ
อืม
สรุปว่าต้องทำอย่างนั้นถ้าเป็นวาระแห่งชาติได้ต้องบูรณาการทุกหน่วยนะตั้งแต่เรื่องชายแดนนะตะเข็บชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันต้องทำจริงจังกันนะ
เออเอาทหารไปทำหน้าที่นี้ไม่ดีกว่าเหรอไปเอาที่ทหาร
ไม่ ก็คือว่าทหารเนี่ยบางคือแล้วแต่จุดไงเข้าใจไหมทหารก็ต้องทำเขาทำหน้าที่อยู่แล้วทุกวันนี้เขาก็ทำหน้าที่อยู่แล้วถูกไหม
เออ เออเออ
ในเรื่องของการป้องกันชายแดนในการลักลอบอะไรต่างๆเขาก็ทำอยู่แล้วควบคู่แต่ว่าถ้ามันมีพื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดละหมายความว่าถ้าพื้นที่ตรงไหนที่ทหาร
อืม
มีพื้นที่อยู่ก็อาจจะเอาไปบำบัดเป็นที่บำบัดบางจุดมันไม่ได้ทั้งหมดละ
อืม สมัยคุณทักษิณแกทำแกทำเป็นแพ็กเกจที่มันแน่นกว่านี้ป่ะพี่หรือว่ามันยังไง
มันค่ายทหารน่ะ คือผมว่า ทำไมคุณทักษิณเนี่ยตัวคุณทักษิณก็ส่งนโยบายชัด
อ่า
เขาสามารถที่จะกดให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยมันทำงานบูรณาการได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอคุณเศรษฐามาเนี่ยผมว่า9 เดือนไปแล้วเนี่ยในเรื่องการสั่งการเนี่ยยังเป๋อยู่
อืม เปลี่ยนตัว CEO ได้ไหมอย่างเงี้ย
เหมือนก็แล้วแต่ที่ว่าเขาจะมองแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มจะมากวดขันแล้ว
เออเออ
นะเขาทำตัวดัชนีชี้วัดแล้วสั่งเห็นผมการประชุมครม.ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
ให้มีตัวดัชนีชี้วัดอะไรต่างๆพอสมควรเพราะว่าปรับครม.ไปรอบหนึ่งแล้วนะทีนี้เนี่ยรัฐมนตรีคนไหนผมดูแล้วนะรอบต่อไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเศรษฐามาขันน็อตแล้วนะ
อืม อืม
อย่างนั้นอย่างนี้ก็ระวังตำแหน่งจะไม่มี
ไม่เข้าเป้าแล้วก็เตรียมโดนเด้ง
โดนแล้วผมว่าดูนะคือที่ผ่านมาเนี่ย9
อ่า
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันยังไม่ชัดแต่รอบนี้ผมดูในการประชุมครม.ที่ผ่านมาคุณเศรษฐาจะสั่งมากขึ้น
อ่า อ่า
แล้วก็ให้เห็นผลมาพอสมควรว่าเดี๋ยวอย่างเช่นเรื่องของ การค้าออนไลน์อะไรการ ผู้คุ้มครองผู้บริโภคอะไรต่างๆเนี่ยนะสั่งทำดัชนีชี้วัดเลยว่าเฮ้ยมารายงานเลยว่าไอ้90 วันคืบหน้าอะไรยังไงไปได้มีอะไรไปข้างหน้าบ้างอะไรต่างๆซึ่งผมว่าเนี่ยคุณเศรษฐาเริ่มกวดขันขึ้น
อืม
ก็ลองดูเลยครับว่าเรื่องนี้มันจะได้ผลขนาดไหนเรื่องยาเสพติด
อ่า เรื่องยาเสพติดก็เรื่องหนึ่งนะดูไม่ค่อยเป็นเรื่องการเมืองเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องการเมืองคือเรื่องกัญชาเนี่ยเพราะมันกระทบกับพรรค
ครับ ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยสรุปเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยมันมีนัยยะทางการเมืองอะไรป่ะ
คือจริงๆแล้วไอ้เรื่องยาเสพติดไอ้ เรื่องกัญชาเนี่ยมันเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนหาเสียงกันแล้ว
อ๋อ
มันสู้กันมาตอนนั้นแล้วนะถ้าตอนนั้นถ้าเราดูติดตามกันมาคือก้าวไกลเนี่ย เขาจะชูธงเลยว่ายังไงก็ต้องเอากลับไป
อืม
นะครับแต่ว่าเซ็น MOU แล้วด้วยนะว่าเอากลับไปเพื่อไทยก็เอากลับไปเพราะว่าไม่ผ่านเรื่องของพรบกัญชามันเลยทำให้ พรรค ภูมิใจไทยของคุณอนุทินเนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่ต้นตอนนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็บอกไปแล้วนี่ถ้าดูตอนนี้สภาพตอนนี้เป็นนโยบายรัฐบาลแล้วนี่
อืม อืม
อาจจะต้องเอากลับไปก่อน ถ้าดูตามนี้นะหมายความว่ากัญชาเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีความสับสนละ เพราะกัญชาเนี่ยเดี๋ยวต้องเอากลับเข้าไปอยู่ในหมวดของยาเสพติดก่อน
อืม
นะแล้วก็ค่อยดูว่าอันไหนที่จะผ่อนผันก็ต้องออกระเบียบตามหลังมาแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ปลดล็อกเลยคือหมายความว่าพรบยากัญชาเนี่ยนะ เอาออกเลย
อืม
แล้วค่อยมาสร้างล็อกทีหลังมันก็เลยกลายเป็นว่าคนมันก็เลย
อืม
กัญชามองว่ากัญชาไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายยาเสพติดแล้ว
อืม
มันก็เลยมีปัญหาแต่ตอนนี้ก็เอากลับเข้าไปใหม่แล้วค่อยปล่อยตรงไหนก็ว่าไป
อืม
มันก็เหมือนกับว่า เดิมเนี่ย ถอดเสื้อทิ้งเลย
อืม
ไม่เป็นยาเสพติดเลย
อืม
แล้วค่อยมากำหนดหลักเกณฑ์เอาว่า ผ่อนผันได้แค่ไหนต้องขออนุญาตขายนั่นขายนี่ช่อดอกมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า
อืม
อันนี้จะเอากลับไปเลยว่าเอ้ยยังอยู่ในพรบยาเสพติดนะ
อืม
แต่ว่าจะผ่อนผันได้ขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดที่จะออกตามมา อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นล็อตหนึ่งซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วซึ่งผมดูแลแพทย์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตอนหลังเนี่ยเขา รับรักษาคนป่วย ที่เป็นเสพยากัญชาอะไรต่างๆมาเนี่ย
ได้กัญชาไม่ใช่เสพหรอก
เขาก็เลยรู้สึกว่าจะขานรับกับนโยบายที่จะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ จะสนับสนุนให้ใช้กัญชาในเชิงการแพทย์
ใช่
แต่ว่าไม่สนับสนุนให้ใช้ในทางสันทนาการ
ใช่อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
สูบมันๆนะ
ที่ถกเถียงกันอยู่มากพอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ให้เห็นว่ารัฐบาลเองก็พยายามจะ
เออ อืม
กลับมานะเรื่องยาเสพติดที่เป็นแพ็คหนึ่ง
อืม
เนี่ยที่ทำกันอยู่ณเวลานี้นะ
เพราะฉะนั้นเรื่องกัญชากับเรื่องปราบยาบ้าเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวกันนะแต่ว่ามันบังเอิญกัน
ยาบ้า มันผมว่าเขาอาจจะเป็นทิศทางเดียวกันแหละ
เออ
ว่าเพราะมันเป็นกระทรวงสาธารณสุขที่จะเป็นตัวบำบัด
อืม อืม
แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขที่จะออกมาให้สอดรับกันทั้งคู่อยู่ในภายใต้กระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์ก็ต้องไปเดินครับ
อืม อืม
แล้วก็ต้องไปดำเนินการ มันจะขัดแย้งกับภูมิใจไทยไหมนี่ในทางการเมืองที่หลายคนเป็นห่วงผมว่าภูมิใจไทยวันนี้เขา ถือว่าเขาทำไปแล้ว
อืม
ทุกอย่างก็ทำไปสำเร็จแล้ว ตอนนี้เขามีความสุขอยู่กับกระทรวงมหาดไทย
โอเค
ก็คือไปดู ไปป้องกัน ไปสร้างความสงบสุขไม่ให้เกิดปัญหายาเสพติดอะไรต่างๆที่มันจะเกิดสร้างความวุ่นวายต่างๆเนี่ยนี่คือหมายถึงว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนั้นผมว่าการเมือง ไม่น่าจะมีอะไรเพราะภูมิใจไทยเองก็คงจะรู้ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังไม่มีอำนาจมากคนที่มีอำนาจมากคือรัฐบาล
อืม อ่า อ่า
พรรคเพื่อไทยนายกฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ ในทางการเมืองไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาโอเค